อัน
นกมันมากินขนมพายอา
โอ้ยังกันใหญ่เลย ไปเที่ยวนกครับ
ไปเที่ยวอะลูกเดี๋ยวนะเอาอาหารให้นกก่อนนะเอาขนมน้องให้นกก่อนนะ
นกตัวไหนยังไม่อิ่ม นกตัวไหนยังไม่อิ่มเอาไป
ขนมของน้องพายอาพ่อปูเอาให้นกกิน นกมันหิวลูก
ไปอาหิวก็ไปซื้อใหม่ <laughs> รอบนี้เสร็จนกกินก่อนนะลูกนะ เอาไป
ไหน
ไป
ไหน ไป เห็นไหมเห็นไหมพี่นกลงมากินโอ้ พี่นกลงมากินขนมน้องพายอา พ่อปู ไม่ได้เอาผลไม้มาให้นกนะ
ไป
โอ้ เอาไป
มา นั่งบนเบาะนั่งบนเบาะ
เอาขนมไปกิน
นั่งบนเบาะนั่งดูนกนั่งดูนก
นกไหมลูก
ใช่นั่งดูนก
มีนกอะไรบ้างลูก นกกระยาง
นกกระยา
นกอีกา
นกเอี้ยงและนกอะไรก็ไม่รู้สีน้ำเงินเนี่ย
สวยเนาะอันไหน
เอาไปเอาไป
เอาไป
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 มานั่งมานั่ง
มานั่งดูเดี๋ยวนกลงมากินลูก
ไม่ต้องแย่งกัน
ไหนนกเห็นหรือยัง เห็นแล
มาแล้วมาแล้ว
้
นี่ไง
ว
มากินแล้ว
นกเอี้ยงด้วย
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว